คุณเคยเจอเรื่องที่ทำให้หัวใจคุณแตกสลายไหม วันนี้ภรรยาคนหนึ่งโทรบอกสามีของชู้ทุกอย่าง เขาจะทำยังไงเมื่อความรักที่เขาเคยมั่นใจกลายเป็นความลวง ในช่วงเวลาเดียวกัน ความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป จะจบลงยังไง ความเจ็บปวดนี้จะมีที่สิ้นสุดไหม มาดูกันเรื่องราวนี้จะทำให้คุณสะเทือนใจ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก ชายหนุ่มลืมตาขึ้นด้วยความงุนงง เขามองไปที่หน้าจอมือถือ ชื่อของเธอปรากฏขึ้น หัวใจของเขากระตุก เขากดรับสาย เสียงของภรรยาดังมาจากปลายสาย ฉันต้องบอกคุณเรื่องบางอย่าง เสียงของเธอสั่น เหมือนน้ำเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน มันแฝงไปด้วยความเจ็บปวด มีอะไร เขาถามด้วยเสียงที่ตื่นตระหนก มันคือเรื่องของชู้ คำพูดของเธอเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเขา เขาแทบจะไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เธอบอกทุกอย่าง ทุกสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด ขณะเดียวกัน เขาสามารถได้ยินเสียงฝนตกกระหน่ำจากนอกบ้าน เหมือนความเครียดในอากาศก็มากขึ้น แสงไฟจากถนนสาดส่องผ่านหน้าต่าง เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกอย่างในชีวิตเขาดูเปลี่ยนไป ทำไม เขาถาม เสียงของเธอเงียบไปชั่วขณะ แล้วก็ถามกลับมา ทำไมถึงต้องรู้ ทุกคำตอบที่เขารอคอยดูเหมือนจะหายไปในความมืด ท่ามกลางความเงียบ เสียงลมหายใจของเขาเริ่มหนักขึ้น เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งในโลกนี้เริ่มสั่นคลอนภรรยาโทรบอกสามีของชู้ทุกอย่าง ต่อ เงียบ ความเงียบที่เจ็บปวด เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกหนักจนแทบไม่สามารถเห็นถนนได้ แต่เสียงจากปลายสายยังคงอยู่ในหัวเขา ทำไมต้องรู้ คำถามนั้นวงเวียนอยู่ในหัวเขา เขากัดฟันแน่น อยากจะรู้ว่าเธอจะพูดอะไรต่อ ฉัน ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เสียงของเธอแผ่วเบา เขารู้สึกถึงความสับสนในน้ำเสียงนั้น เขาหันไปมองที่ภาพครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพที่เคยทำให้เขารู้สึกถึงความรักที่มั่นคง ตอนนี้มันกลับเป็นเพียงภาพในอดีต ทำไมตอนนี้ เขาถามอีกครั้ง รู้สึกถึงความเจ็บปวดในคำพูดของตัวเอง เธอถอนหายใจ ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันก็ดำเนินมาถึงจุดนี้แล้ว เขาแทบจะจับโทรศัพท์หล่นจากมือ คุณหมายความว่าอะไร เขาถามอย่างท้อแท้ มือเขาสั่น เหมือนทุกอย่างรอบตัวเขาหมุนวน ฝนกระหน่ำลงหนักขึ้น เสียงฝนเหมือนระเบิดไปทั้งห้อง แล้วเธอก็พูดออกมา เขาคือคนที่ฉันรัก คำพูดนั้นเหมือนมีดที่ทิ่มทะลุหัวใจเขา เขาก้มหน้าลง พยายามหยุดตัวเองไม่ให้ร้องไห้ แต่สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือการที่เธอไม่ได้พูดอะไรมาเป็นเวลานาน เพราะตอนนี้มันกลายเป็นคำสุดท้ายที่เขาไม่อยากได้ยิน ทำไมถึงบอกตอนนี้ เขาพูดด้วยเสียงสั่น ฉันไม่สามารถเก็บมันไว้ได้อีกต่อไป เสียงเธอแผ่วเบา เขาได้ยินเสียงเธอสะอื้นเบาๆ ฉันต้องการให้คุณรู้ก่อนที่มันจะสายเกินไป เขาปิดตาลง น้ำตาค่อยๆไหล ทุกคำที่เธอพูดเหมือนเป็นการสะท้อนความล้มเหลวในชีวิตเขา เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยรักหายไปแล้ว ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก เพราะฉันกลัว ความกลัวนั้นสะท้อนในคำพูดของเธอ เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตเขาภรรยาโทรบอกสามีของชู้ทุกอย่าง ต่อ เสียงฝนยังคงกระหน่ำ เสียงสะอื้นของเธอเริ่มดังขึ้นในโทรศัพท์ แต่เขารู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เสียงของคนที่เขารู้จักอีกต่อไป มันเหมือนเสียงของคนที่หลุดออกจากโลกของเขาไปแล้ว เขายกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลริน แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ฉันฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาพูดด้วยเสียงสั่น แต่คุณกลับทำแบบนี้กับเรา เขาถาม หัวใจเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยง เธอหยุดไปครู่หนึ่ง ราวกับเธอกำลังพยายามคิดว่าจะพูดอะไรดี คุณไม่เข้าใจหรอก น้ำเสียงของเธอเริ่มแข็งขึ้น เหมือนกับว่ามันกลายเป็นความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอมานาน ฉันอยู่กับคุณ แต่ฉันไม่ได้อยู่กับตัวเองเลย เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดในคำพูดนั้น เหมือนว่าเธอกำลังพยายามหาคำอธิบาย แต่คำอธิบายนั้นกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนหลุดจากความจริง เราคือครอบครัว เขาพูดเสียงต่ำ ทำไมไม่ให้โอกาสกัน เสียงของเธอสั่น ดูเหมือนเธอกำลังขอร้อง ฉันอยากจะพูดกับคุณมานานแล้ว เธอเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ขอโทษ แต่ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เข้าใจ เขาเงียบไป สัมผัสถึงความเศร้าในห้องที่มืดมิด แสงไฟจากถนนสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง และเขาสังเกตเห็นเงาของตัวเองในกระจก เขามองไปที่เงา ไม่รู้ว่าเขากำลังมองใครอยู่ ตัวเขาหรือเงาของคนที่เขาเคยรัก คุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนคนโง่ เขาพูด คำพูดเหมือนมีดที่ทิ่มแทงเข้ามาในใจ ทั้งชีวิตที่ผมทุ่มเทให้กับเรา กลับเป็นแค่ภาพลวงตา เธอสะอื้น เสียงของเธอแทบไม่สามารถพูดออกมาได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณเจ็บ เสียงของเธอดังขึ้น แต่ก็ยังคงมีความเปราะบางซ่อนอยู่ ฉันแค่ไม่สามารถทนอยู่ในความเงียบที่เราสร้างขึ้นได้อีกต่อไป เขาหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะข้างๆขึ้นมา ยกขึ้นดื่ม แต่ทุกอย่างยังคงรู้สึกเหมือนฝันร้าย มือของเขาสั่น แก้วน้ำแทบจะหลุดจากมือ คุณคิดยังไงกับทุกสิ่งที่เราสร้างมาด้วยกัน เขาถาม แต่น้ำเสียงของเขาเริ่มหดหู่ เธอตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา บางครั้งเราต้องปล่อยสิ่งที่เรารักไป เพื่อให้ตัวเองได้หายใจ คำพูดนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเคยมั่นคงกลับพังทลายไปในพริบตา เขาหลับตาลง พยายามรวบรวมสติ ในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ คุณจะไปกับเขา คำถามนั้นเหมือนถูกสะท้อนกลับมาในใจของเขา เสียงฝนยังคงตก เขารู้สึกว่าเขากำลังจมอยู่ในความมืด แต่การได้ยินคำตอบจากเธอจะทำให้เขารู้ว่าความรักที่เขามีให้เธอมันหมดลงแล้วจริงๆหรือเปล่า เสียงฝนกระหน่ำดังขึ้นจนคล้ายกับจะทำลายทุกสิ่ง เขายังนั่งอยู่ตรงนั้น มือจับโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วซีด ห้องมืดสนิท เสียงลมหายใจของเขาดังก้องในหู เขายังไม่ตอบคำถามของตัวเอง ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง คุณจะไปกับเขาหรือ เขาถามอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาคราวนี้แหบแห้ง ฟังเหมือนคนหมดหวัง เธอเงียบไปครู่หนึ่ง เสียงของเธอเหมือนขาดหายไปจากสายโทรศัพท์ เมื่อเธอพูดออกมา น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสับสน ฉันไม่รู้ คำตอบที่หลุดออกมาทำให้เขารู้สึกเหมือนโดนกระแทกด้วยแรงที่รุนแรง มันเหมือนโลกทั้งหมดที่เขาคิดว่าเขารู้จักกำลังหลุดลอยออกไปจากมือเขา เขาหันไปมองภาพถ่ายอีกครั้ง ภาพที่เคยทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่น แต่ตอนนี้มันกลับเหมือนเป็นภาพของคนอื่น ทำไมคุณไม่พูดอะไรตอนที่เรายังมีโอกาส เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เกือบจะเป็นการบ่น ทำไมต้องรอจนถึงตอนนี้ เธอถอนหายใจ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เพราะฉันกลัว ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เข้าใจ กลัวว่าคุณจะทิ้งฉันไป เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาจะแตกเป็นเสี่ยง คุณคิดว่า คุณคิดว่าการที่คุณโกหกฉันมาตลอดมันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรอ น้ำเสียงของเขาตัดขาด เสียงนั้นก้องไปในห้องที่มืดมิด คุณทำให้ฉันเชื่อในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เธอร้องไห้ในโทรศัพท์ เสียงสะอื้นดังขึ้นราวกับจะขยี้หัวใจของเขา ฉันไม่อยากทำแบบนี้ เธอกระซิบ น้ำเสียงสั่นไหว แต่มันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว เขาปิดตาลง พยายามคิดถึงทุกสิ่งที่เขาเคยหวังไว้ แต่ทุกสิ่งกลับดูเหมือนจะพังทลายไปแล้ว เขาค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป เธอเรียกชื่อเขาจากปลายสาย อย่าทิ้งฉันเลย แต่เขาหยุดฟัง สายตาของเขาจับจ้องไปที่หน้าต่าง สายฝนที่ตกกระหน่ำดูเหมือนจะสะท้อนอารมณ์ที่สับสนในใจของเขา ทุกอย่างอยู่ในความเงียบ เขาหันกลับไปมองภาพครอบครัว ภาพที่เคยเป็นตัวแทนของความรัก ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ภาพความทรงจำ เขารู้ว่าอะไรที่เขาต้องตัดสินใจ คุณต้องเลือก เสียงของเขาดังขึ้น ถ้าคุณรักเขาจริงๆ คุณต้องไป คำพูดนั้นทำให้เธอเงียบไปอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าเธอจะตอบอย่างไร แต่ทุกคำตอบก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เขารู้ดีว่าเขากำลังเดินไปสู่การจบสิ้นที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในใจเขามีเพียงความรู้สึกที่ขาดหาย เขาต้องเดินต่อไปแม้ว่าจะไม่มีทางกลับไปได้อีกแล้วภรรยาโทรบอกสามีของชู้ทุกอย่าง ต่อ เงียบ เขาก้าวไปข้างหน้า มือยังค้างอยู่บนโต๊ะ ร่างกายเหมือนจะยุบตัวลง คำพูดของเขายังลอยอยู่ในอากาศ ถ้าคุณรักเขาจริงๆ คุณต้องไป เขาไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองพูดออกไป แต่เมื่อเขาหันไปมองเธอผ่านโทรศัพท์ เขากลับเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณไม่เข้าใจ เธอกล่าว น้ำเสียงสั่นเทา มันไม่ง่ายอย่างนั้น เขาหยุดเดิน หัวใจของเขาหนักหน่วง ความเจ็บปวดในท้องเหมือนจะกัดกินเขาจากข้างใน แล้วคุณจะทำยังไงต่อ เขาถาม เสียงของเขาแหบแห้ง ใบหน้าเคร่งเครียดจนแทบไม่รู้จักตัวเอง จะหนีไปกับเขาแล้วทิ้งทุกอย่างที่เรามีหรือ เธอสะอื้นหนักขึ้น น้ำตาของเธอลูกใหญ่ไหลลงบนหน้าจอ ฉันไม่อยากทำให้คุณเจ็บ เสียงของเธอแผ่วเบา แต่ฉันต้องทำตามหัวใจตัวเอง เขายืนเงียบ ลมหายใจของเขาดังจนเกือบจะกลบเสียงฝนที่ตก ทุกสิ่งที่เขาเคยรู้สึกว่าเป็นความรัก มันกลับเหมือนคำโกหกที่ถูกปล่อยออกไปในความมืด ผมแค่ไม่เข้าใจ เขาพูดออกไป แววตาของเขาดูเหมือนจะว่างเปล่า คุณบอกว่าคุณรักเรา แต่คุณกลับเลือกที่จะไปจากเรา เธอถอนหายใจยาว รู้สึกถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในบทสนทนานี้ มันไม่ใช่การเลือก เธอบอก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกสับสน มันคือการปล่อยให้ตัวเองได้หายใจ ได้เป็นตัวเอง เขารู้สึกถึงแรงกดดันในอก ราวกับมีอะไรหนักๆกดทับอยู่บนอกเขา หายใจ เขาเลิกคิ้ว พยายามทำให้ทุกอย่างชัดเจน คุณหายใจได้จากสิ่งนี้เหรอ สายฝนยังคงตกหนัก เสียงฝนกระทบกับกระจกเหมือนจะเรียกให้เขาหันกลับไปดูอีกครั้ง เขาพยายามรวบรวมสติ แต่มันยากเกินไป เราเคยทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เขาพูด ใบหน้าของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความเครียด แต่คุณกลับทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เธอชะงักไป น้ำเสียงเธอเริ่มอ่อนลง บางที บางทีฉันอาจจะไม่เหมาะกับการอยู่ในโลกนี้ ฉันพยายามทนกับความรู้สึกที่ไม่มีความสุข แต่เสียงของเธอเหมือนจะหายไป เขายืนอยู่ตรงนั้น มองออกไปข้างนอก เหมือนว่าเวลาในห้องนี้หยุดไปแล้ว แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขายอมรับความจริงนี้แล้วหรือยัง เขากำลังสูญเสียทุกสิ่งที่เขารัก และการตัดสินใจนั้นมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังหายไปพร้อมกับมัน ผมไม่รู้ว่าจะบอกอะไรแล้ว เขาพูด ยิ่งพูดออกไป ยิ่งรู้สึกถึงความว่างเปล่า แต่รู้ไว้เถอะ ฉันก็รักคุณแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงกับมันได้ เธอหายใจสะดุด และเขาก็ได้ยินเสียงของเธออีกครั้ง บางที เราทั้งคู่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยไป คำพูดนั้นลอยไปในอากาศเหมือนคำสุดท้ายที่เขาต้องรับรู้ เขาหันกลับไปมองภาพครอบครัวอีกครั้งครั้งสุดท้ายที่เขาเห็น ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ภาพแต่มันเป็นรอยแผลที่จะแตกสลาย เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปแต่เขารู้ว่าโลกทั้งใบของเขากำลังเปลี่ยนไป เสียงฝนยังคงตกลงมาและในใจของเขาก็มีแต่ความเงียบ ภรรยาโทรบอกสามีของชู้ทุกอย่างต่อ ฝนยังคงตกหนักเสียงของมันคล้ายจะกลบทุกอย่างที่เคยมีอยู่ เขานั่งลงที่เก้าอี้เหมือนร่างกายเขาถูกถอนออกจากโลกใบนี้ สิ่งเดียวที่เขารู้ตอนนี้คือความรู้สึกที่เกินจะอธิบายมันเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกายเจ็บปวดจนไม่สามารถหายใจได้ เธอพูดอีกครั้งน้ำเสียงของเธอยังคงเบาเหมือนคนที่ไม่รู้ว่าจะเอ่ยคำใด คุณจะยังคงอยู่กับฉันไหม คำถามนี้แผ่ซ่านไปในใจเขาดั่งเสียงระเบิดในใจที่กำลังจะทำลายทุกอย่างที่เขาคิดว่ามันคือความจริง เขามองไปที่โทรศัพท์หน้าจอแสดงภาพเธอที่กำลังสั่นไหวจากความเครียด คุณคิดว่าผมจะอยู่กับคุณได้หลังจากนี้เหรอเขาพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความปวดร้าว หลังจากที่คุณเลือกเขาไปแล้ว เธอถอนหายใจน้ำตาของเธอเหมือนจะรินลงมาอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ใช่ว่าฉันต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เสียงเธอสั่นแต่มันยังคงเต็มไปด้วยความสับสนที่เขาไม่สามารถเข้าใจ ฉันแค่ไม่สามารถทนกับการหลอกตัวเองอีกต่อไป เขาจ้องไปที่ภาพของเธอความเจ็บปวดที่เคยรู้สึกถึงเธอมันเริ่มเปลี่ยนไป คุณคิดว่าคุณคิดว่าฉันจะเข้าใจสิ่งนี้ได้ไหมเขาถามคำถามนั้นเหมือนจะเป็นการทำร้ายตัวเขาเอง ทุกสิ่งที่เราเคยมีมันคืออะไรมันเป็นแค่ภาพหลอกตาหรือ เธอเบือนหน้าหลบคงไม่กล้าที่จะสบตาเขา ฉันฉันไม่รู้เธอพูดน้ำเสียงอ่อนแอ บางทีการทำร้ายคุณอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เขาก้มลงปากของเขาแห้งจนแทบจะพูดไม่ออก แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยความคิดที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ ทำไมทำไมไม่บอกฉันก่อนหน้านี้เขาถามแต่คำตอบกลับมาคือความเงียบ สายฝนที่ตกหนักยังคงไม่หยุดมันทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งในชีวิตเขากำลังตกลงไปในที่มืด ฉันเคยคิดว่าเราเราจะผ่านมันไปได้เขาพูดน้ำเสียงของเขาเริ่มร้าว แต่ตอนนี้มันมันไม่มีทางกลับไปได้แล้ว เธอส่ายหน้าน้ำตาของเธอท่วมเต็มใบหน้า ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักคุณเธอพูดแต่เสียงของเธอจางหายไป แต่อย่างที่ฉันบอกมันไม่ใช่การเลือกมันคือการปล่อยให้ตัวเองหายใจ เขาหยุดมองออกไปนอกหน้าต่างภาพฝนที่ตกกระหน่ำเหมือนชีวิตที่ไม่อาจหวนกลับ บางทีเขาพูดแต่เสียงของเขากลับไม่สามารถตามคำพูดออกมา บางทีเราทั้งคู่ก็ต้องไปต่อในทางที่แตกต่าง เธอพยักหน้า สายตาของเธอหลบลงไป แต่น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ใช่ บางทีบางทีเราไม่สามารถกลับไปได้ เขาลุกขึ้น รู้สึกเหมือนจะเดินออกจากโลกนี้ ฉันจะไป เขาพูด เสียงของเขาเบาเหมือนกระซิบ แต่ก่อนที่ฉันไป ฉันแค่ต้องการให้คุณรู้ว่าฉันรักคุณ เขาวางโทรศัพท์ลง ล้มตัวนั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้ง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีทางกลับไป ทุกสิ่งที่เขารู้สึกมันถูกทิ้งไว้ในความมืด เหมือนความรักที่สูญหายไปในสายฝน สายฝนยังคงตก และในใจของเขามีเพียงความเงียบเสียงฝนที่กระทบกระจกยังคงดังกึกก้องในห้องมืดมืด เขานั่งอยู่ตรงนั้น มือทั้งสองข้างกำแน่นบนขอบโต๊ะ เหมือนจะจับอะไรไว้ให้แน่นเพื่อไม่ให้มันหลุดออกไป แต่ใจเขากลับล่องลอยไปไกล หายไปในความมืดของห้องและความเงียบ เขาหลับตาลง พยายามให้ทุกอย่างหยุดหมุน แล้วเสียงโทรศัพท์อีกครั้ง เขากระโดดขึ้นจากเก้าอี้ รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังทลาย มันไม่ใช่แค่การโทร แต่มันคือความจริงที่กดทับให้เขารู้สึกถึงการสูญเสียทุกอย่างในชีวิต เขามองหน้าจอ เห็นชื่อของเธอ ยังไง เขาพูดเสียงต่ำ พยายามให้ตัวเองฟังดูเป็นธรรมชาติที่สุด แต่ความเจ็บปวดที่มันท่วมท้นมันยากเกินกว่าจะเก็บไว้ ฉันฉันคิดว่า น้ำเสียงเธอสั่น และเขารู้ว่าเธอกำลังพยายามหาคำพูดที่เหมาะสม ฉันไม่อยากทำร้ายคุณ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของฉันทั้งหมด เขาหายใจเข้าอย่างลึก พยายามควบคุมอารมณ์ คุณทำร้ายผมได้ยังไง เขาถาม ใบหน้าของเขาคงเต็มไปด้วยความผิดหวัง คุณเลือกเขา เลือกที่จะทิ้งทุกอย่างที่เราเคยสร้างขึ้นมา เธอเบือนหน้าหลบ เสียงของเธอเริ่มแหบแห้ง ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักคุณ เธอพูด น้ำตาของเธอยังไม่หยุดไหล แต่มัน มันเหมือนว่าเราต่างคนต่างอยู่คนละโลก เขาหลับตาลงอีกครั้ง พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้หลุดออกจากการควบคุม โลกของคุณมันเต็มไปด้วยเขาใช่ไหม เขาถาม น้ำเสียงเขาเย็นชา เหมือนแช่แข็งตัวเองให้ห่างจากทุกสิ่ง แล้วของผมล่ะ โลกของผมล่ะ เธอไม่ได้ตอบ แต่เสียงสะอื้นของเธอกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เขารู้ว่ามันกำลังจะจบลง แต่เขาก็ยังไม่อยากเชื่อ เขาหันไปมองที่หน้าต่าง ฝนที่ตกหนักทำให้ท้องฟ้ามืดมิด เหมือนโลกทั้งใบกำลังจมอยู่ในความว่างเปล่า แล้วคุณจะไปยังไง เขาถาม เสียงของเขายังคงเงียบ จะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วไปกับเขา เธอก้มหน้า เหมือนจะไม่สามารถหาคำตอบได้ บางที เธอเริ่มพูด น้ำเสียงของเธอแผ่วเบา บางทีเราทั้งคู่ก็ต้องไปต่อในเส้นทางที่แตกต่าง เขารู้สึกเหมือนถูกตีด้วยความจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณคิดว่าเราจะไปต่อได้ยังไง เขาถาม น้ำเสียงของเขาดังขึ้น ไม่อยากยอมรับคำตอบ คุณทำลายทุกอย่างแล้ว คุณคุณทำลายความรักของเรา เสียงของเธอกลับเบาลง น้ำตาไม่หยุดไหล ฉันไม่เคยตั้งใจจะทำลายมัน ฉันแค่ ฉันแค่ต้องการที่จะมีความสุข เขายืนอยู่ตรงนั้น มือที่เคยจับโทรศัพท์ไว้ตอนนี้สั่นเทา รู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และคุณคิดว่าความสุขคืออะไร เขาพูด แต่คำถามนี้มันไม่เหมือนคำถามที่เขาต้องการคำตอบ มันเป็นคำถามที่เขาถามเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น แต่เขาก็รู้ว่ามันไม่ช่วยอะไร เธอถอนหายใจ น้ำเสียงของเธอแหบแห้ง ฉันคิดว่า เธอพูด แต่คำพูดนั้นเหมือนจะถูกกลืนหายไป ฉันไม่รู้ เขาเงียบ มองเธอผ่านหน้าจอ เหมือนจะอ่านทุกความเจ็บปวดในดวงตาของเธอ มันคือการยอมรับ ยอมรับว่าเขาและเธอไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ และถ้าผมยังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไป เขาพูด เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า ถ้าผมยังรักคุณมากกว่าที่คุณจะเข้าใจ เธอไม่มีคำตอบ ไม่มีคำพูดที่จะทำให้ความเจ็บปวดนี้หายไป เขามองไปที่เธออีกครั้ง รู้ว่าเขากำลังจะสูญเสียเธอไปตลอดกาล และในหัวใจของเขามันเหมือนกับโลกทั้งใบที่กำลังจะพังทลาย เวลาผ่านไปช้าๆ ความเงียบในห้องนั้นเหมือนจะยืดหยุ่นไปกับเสียงฝนที่ตกลงมาไม่หยุด ลมพัดผ่านหน้าต่างกระจกเสียงดัง เขายังคงนั่งอยู่ในที่เดิม ราวกับเวลาทั้งหมดหยุดอยู่ตรงนั้น ในขณะที่ชีวิตของเขากำลังแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ หน้าจอโทรศัพท์ยังคงเปิด ภาพของเธอยังคงปรากฏอยู่ แต่ทุกอย่างในสายตาของเขากลับเบลอเหมือนภาพที่ถูกฝนทำให้เบลอไป เธอ เขาพูดเบาๆ แต่คำพูดนั้นกลับเหมือนหนักอึ้งในออก เธอจะไปจากฉันจริงๆหรือ เสียงของเธอยังคงดังในหูเขา แต่มันเหมือนเป็นเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งที่ไกลออกไป เธอไม่ตอบ ความเงียบเป็นคำตอบเดียวที่เขาได้ เขาหันไปมองภาพของเธอที่อยู่บนหน้าจอ และในวินาทีนั้น เขารู้แล้วว่ามันจบลงแล้ว ไม่ใช่แค่ความรักที่เขามีให้เธอ แต่ยังรวมถึงความหวังที่เขาพยายามถือมั่นในระหว่างความมืดมิดนั้น บางทีการปล่อยเธอไปก็คือทางที่ดีที่สุด เขาพูด หัวใจของเขารู้สึกหนักเหมือนมีบางสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในนั้น ถ้าเธอไม่สามารถกลับมาหาฉันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะรั้งไว้ ในสายตาของเขา เธอไม่ใช่แค่ภรรยา แต่ยังเป็นทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะมี และตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าบางครั้งการรักใครสักคนก็ไม่ใช่การเก็บเขาไว้ข้างๆ แต่คือการยอมปล่อยให้เขาไปหาความสุขที่เขาต้องการ เขากดโทรศัพท์ ปิดหน้าจอลงอย่างช้าๆ ราวกับปิดเรื่องราวทั้งชีวิตในทันที ความเจ็บปวดที่เขารู้สึกมันแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ท่ามกลางความเจ็บปวดนั้น เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความสงบ จากนั้นเขาลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าต่าง สายฝนยังคงตก และลมเย็นก็พัดผ่านใบหน้าเขา เขามองออกไป เห็นโลกที่เปียกปอนด้วยฝน เห็นต้นไม้ที่ก้มลงรับน้ำฝน และท้องฟ้าที่มืดครึ้ม แต่ในขณะนั้น เขาก็เริ่มเข้าใจว่าความรักมันไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่เรารู้จัก มันยังคงอยู่ในทุกสิ่งที่เราทิ้งไว้ ในทุกความทรงจำที่ยังคงอยู่ในหัวใจ เขาหยุดมองปล่อยให้ความเงียบข้างนอกซึมเข้ามาในตัวเขา ไม่ว่าเขาจะไปจากที่นี่หรือไม่ว่าเขาจะปล่อยให้ทุกสิ่งจบลงในคืนนี้เขาก็รู้ว่าเขาจะยังคงเดินหน้าต่อไป เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดก็ยังมีแสงสว่างจากความหวังแม้ว่าแสงนั้นจะเลือนลาง เสียงฝนเบาลงเรื่อยๆเขาหันกลับไปมองห้องห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรัก แต่ตอนนี้มันก็แค่ห้องสี่เหลี่ยมที่เขาเคยแชร์ชีวิตกับเธอก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เขาเดินไปที่ประตูทิ้งสายตาสุดท้ายไว้ในห้องนั้นแล้วก้าวออกไป ไปตามทางที่ไม่เคยรู้ว่าจะพาเขาไปที่ไหน แต่สิ่งเดียวที่เขารู้ตอนนี้คือเขาต้องไปเพื่อหาความสงบในใจเพื่อหาทางเดินใหม่ สายฝนยังคงตกและโลกก็ยังคงหมุนไป แต่เขาเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆเพราะบางครั้งการก้าวไปข้างหน้าคือวิธีเดียวที่จะรักษาความสมดุลในชีวิต และในที่สุดความเงียบก็ค่อยๆเติมเต็มทุกพื้นที่ของหัวใจเขา